สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันพระนี้เป็นพระสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ ป้าตากับคุณลุงแดงอยู่ที่
วัดหนองข้าวหมู
วัดหนองข้าวหมูนะคะ เมื่อเช้าออกจากบ้านมาฝนตกหนักเลยนะคะ เราได้แต่ถวาย
พระทหาร
ภัตตาหารหลวงตาฝนกับพระตีลงสีข้าว
อืม
แล้วก็ไม่ได้ใส่บาตรพระวัดบ้านค่ายนะคะ รู้สึกว่า พระท่านจะไม่ได้เดินบิณฑบาต
ไม่ออกมาเลย ฝนตกมาก
เออ แล้วก็เมื่อเช้าป้าตาก็ ตื่นมาเกือบ ถึงตีห้าแหละ นาฬิกามันไม่ปลุก หรือว่าร่างกายเรา เรายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยบอก สวัสดีค่ะลูก ตั้งแต่ไปทำ ซี ที สแกนมาแล้วก็ฉีด ฉีดสีเนี่ย รู้สึกว่าร่างกายเรา มัน แล้วมันก็เกิดอาการคันนะคะ คัน คัน คันตามตัวเนี่ย แล้วก็แต่วันแรก สวัสดีค่ะพ่อ แต่วันแรกที่ ที่ออกจากโรงพยาบาลมาน่ะ กลับถึงบ้านน่ะ หลับเลยเพราะเวียนหัว เวียน เวียน เวียนหัว แล้วลุก แล้วรุ่งเช้าเนี่ย ลุกไม่ไหว ลุกแล้ว ลุกแล้ว
บ้านหมุน
เอ่อ ลุกแล้ว ลุกแล้วการทรงตัวมันไม่ดี
<laughs> เวียนหัว
คุณลุงแดงก็เลยบอกให้นอนพัก แล้วก็ แต่พระท่านก็ทราบนะคะ ว่าถ้าเราหายไปนั่นคือ ก็เรียนท่านไว้แล้วว่าถ้าหายไปก็คือถ้าไม่ตายก็ป่วย
ป่วย
เออ ถ้าไม่ป่วยก็ตาย ท่านยังหัวเราะ ท่านยังบอกไม่ตายหรอกโยม ก็สาธุน้อมรับคำของ คำพรของท่านทั้งหลาย เอ่อ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเจ็ดโมงแล้วพระก็จะขึ้นอาสนะนะคะ เอ่อ วันพระนี้ก็ นั่นแหละค่ะ มาทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร อีตอนเข้าเครื่อง เข้าเครื่องที่ทำ ซี ที สแกนน่ะ บอกตรงๆเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยไปจับใครเขากด กดน้ำหรือเปล่า ก็ไม่รู้ ตอนที่หมออดีตชาติเราเคยจะทำร้ายใครด้วยวิธีนี้มั้ง ชาตินี้เรามีความรู้สึกว่าพอเราเข้าไปในเครื่องแล้วเราเหมือนถูก ถูกจับกด ถูกจับกดแล้วก็เขาห้าม เขาให้กั้นลมหายใจทำปากป่องเนี้ย แล้วกั้นลมหายใจ แล้วตอน ตอนที่เขาบอกว่า
มาร่วมสร้างบุญกันไว้
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราฟังต่อ
ไม่ไร้ค่า
เดี๋ยวป้าตามมาเล่าต่อนะคะ
บุญนี้จะได้
ครับ สำหรับช่วงต่อไปนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราให้สบายแล้วก็ตั้งใจให้สงบ ตั้งใจกราบพระบูชาพระสมาทานนี้พร้อมกันครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับเชิญตั้งนะโมพร้อมกันบูชาพระรัตนตรัยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุท นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวร รมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันต
สา
ิ
ธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ
สาธุ
ตัสมาสีลังวิโสทะเย
อา มะภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมังสุภะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โอทะนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเช มะ
เชมะ
เอาก็ไปถวายกับพระสงฆ์ครับอิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อให้เป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ